วันหนึ่งในเดือนกันยายน member มารวมตัวกันเพื่อซ้อมท่าเต้นเพลง No Doubt ยืดหยุ่นร่างกายก่อนซ้อม
Girl, where you at? 해가 떠서 질 때까지.
เริ่มซ้อมจริง Believe ENHYPEN Episode ภูมิใจเสนอ ENHYPEN ซ้อมเต้นเพลง No Doubt ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK
Girl, where you at?
Member หนึ่งสองและห้าหกและเจ็ดและแปดโอเคหนึ่งสองสามสี่ยกขาขึ้นมาพร้อมกับเพลง No Doubt โอเคพอเท่านี้ก่อนค่ะทำให้ถูกต้องหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งและสองและสามสี่ห้าหกและเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามสี่ห้าและหกและครบมือหนึ่งสองสาม wave wave
อาเซฟตอนนี้เท่าไหร่ละฟะ
ตอนนี้ ศูนย์จุดแปด และ หนึ่งจุดห้าค่ะ
อาเซฟหนึ่งจุดห้าอาเซฟ
ค่ะจากแคบๆแล้วก้าวหนึ่งตรงนี้แล้วค่อยๆคลี่ออกมาตอนนี้ที่ตรงไปทางซ้ายมือแล้วก็ขวาปรับให้เป็นทางเดียวกันนะคะเชิงกรานแบบนี้ใช่ไหมคะตอนที่ส่งสายตาไปทั้งเท้าสองข้างแล้วก็กระโดดขึ้นค่ะให้ทุกคนกระโดดทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็วิ่งไปด้วยกันทั้งหมดเลยโอเคไหมคะต่อไปพวกเราก็จะต้องทำมือมองด้วยนิดนึงสี่สิบห้า
ลงรายละเอียดยันสายตา
องศา ตอนที่ทำแบบนั้นต้อง feeling นี่ต้องทราบดีใช่ไหมฮะร่างกายต้องเชื่อมกันเคลื่อนไหวไหลจากซ้ายอ่าไหลซ้ายไปขวาเนี่ยสำคัญที่สุดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปดหนึ่งและสองดีค่ะ
너를 그리는 daydream 널 원하면 원할수록 I feel so lonely.
ลองกับเพลงด้วย
시작되는 망상들은 끝까지 날 push me. 지옥 같은 시간에 난 깨달아. Life 됐건 밤이 됐건 의심 없이 I love you.
ระหว่างที่กำลังลงรายละเอียดกัน พี่ซองฮุนก็มานั่งพักครู่หนึ่ง
โคแบ็กครับที่ถ่ายด้วยกันครับ Hins โคแบ็กอ๋อเพราะเป็นเพลง Back Go และเป็นโคแบ็กครับ
ตั้งชื่อครูแบ็กโดยเร่งด่วน
อ่า
มาเฝ้าห้องซ้อมตั้งแต่ถ่ายทำฮิส
ผมไม่ได้ย้อมผมนานมาก ก็เลยรู้สึกเจ็บใจนิดหน่อยนะครับ แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้กลับมาซ้อมอีกครั้ง ตอนนี้กำลังถ่ายทำ อัลบั้ม Repackage
ท่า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 เต้นมันแรงกว่าที่คิดครับ คือ ท่าเต้นที่ฉันเต้นนะก็ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่พอลองได้เต้น แต่สเต็ปมันก็เยอะมากด้วยนะสิ ฉันสันนิษฐานว่าเพลงสเต็ปมันยากกว่า เอ็กโซ อีกนะ ฉันว่าแปลกไม่ดี สมาชิกปรับรายละเอียดการเต้น
Yeah. 날 태워 증명해 baby no doubt.
เริ่มการฝึกซ้อมทั้งหมดด้วยกันอีกครั้ง
I know that 넌 나의 no worries. 난 괜찮아.
널 원해 괴롭지만 날 태워 증명해 baby no doubt no exit 갈증에 난 본능에 원해 너만 널 원해 괴롭지만 또 날 태워 증명해 baby no doubt yeah.
โอ้ไอ้ฮิเหนื่อยอ่ะโอ้ไอ้ฮิ
ร่างกายฉันยังหนักอยู่เลย
ชั่วโมงนี้ปรับสเต็ปการเต้นของเจ
มันควรเป็นเส้นตรงสิมันเป็นแบบนี้อยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ไหน ไหนเขาเป็นยังไงคะ
มาเนี่ยๆผมเต้นให้ดูเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยไง ก็ผมอยากเต้นลัดๆใช้ทางลัดไปทางซ้ายนี่นา
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ฮิเจใช้ใช้ทางลัดไอ้ฮิเจเจเต้นแบบนี้เจเจแบบโนดาโนดาเจเด็กก็บรรลุเจใจก็บรรลุไอ้ฮิไอ้ฮิ
ยืนให้กว้างกว่านี้ใช่ไหมครับ
ยืนให้กว้างกว่านี้หน่อยใช่ไหมคะทำไมตัวเล็กจังไม่เข้าสบายเลยเหรอ
ครับ สบายกายแต่ไม่สบายใจครับ ปรับท่ายืนใหม่อีกครั้ง
ถ้างั้นมา double check ด้วยกันนับหนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ยืนอยู่อย่างนั้นค่ะโอเคเริ่มจากศูนย์หนึ่งสองสามกันก่อนนะคะ โอเคยืนอย่างนั้นค่ะเปลี่ยนกันหมุนนิดนึงค่ะอืมเปลี่ยนกันหมุนนิดนึงค่ะ ก่อนหน้านี้ใช่ค่ะให้มันเป็นเหมือนในทางเดียวกันหมดเลยตรงนี้นิดเดียวค่ะนิดเดียว
ค่อยๆปรับให้เข้ากันมากขึ้น
อืมสองสามสี่อืมเยี่ยมค่ะไปให้เป็นแบบนี้นะคะ โอเคไป นั่นแหละค่ะซ้อมจริง โอเคล้วงตูดอย่างนั้นนะคะล้วงตูดค่ะไปเยอะนะคะไม่ต้องล้วงตูดเยอะหมุนไปเลยสวยค่ะ นั่นแหละค่ะ โนเด้า โอเคโนเด้าโนเด้าจังไดก็บอลลุดเออโอเค สองจุดห้าใช่ค่ะใช่นะคะ สองจุดห้า เริ่มมาจำอันใหม่ สองจุดห้า เบอร์ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ระหว่างนั้น ทู เจ เอส ก็เล่นกันอีกแล้ว ฝึกซ้อมต่อไปด้วยบรรยากาศที่สนุกสนาน
โอเคต้องกางออกไปกว้างๆนะคะอย่าเพิ่งเล่นกันนะคะนิสัยอย่างนี้เป็นตลอดหนึ่งปีเลยทำแบบนี้เยอะๆนะคะโอเคเยี่ยมค่ะซองฮุนทราบใช่ไหมคะว่าต้องลดอันไหนลงนะคะ
เป็นท่าเต้นที่เจ๋งเหมือน monster เท่ๆ
คือ part นี้ ศูนย์จุดห้า คือใครนะโอเคเจ๊กระจองวอนนะคะ
จองวอนถ่ายเซลฟี่ในเวลาพัก น่าจะถ่ายเพราะว่าต้องลง Weverse ด้วย
ไอ้ฮิไอ้ฮะแต่ว่าจะไม่ได้ลงนะฮะออกมาเหมือนดินเหนียวเลยอ่ะไอ้ฮิไอ้ มันออกมาเป๊ะๆอ่ะ
ลองถ่ายอีกครั้งเพื่อไม่ให้ตัวเองเหมือนดินเหนียว
ไอ้ฮิไอ้ถ่ายใหม่
ฮีซึงค้นพบคูแบ็ก
โอ้ อันนี้คืออะไรเหรอ
อ๋อฮินส์ให้มาครับผมยืมเขาตอนถ่ายฮินส์มาน่ะให้มาครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ทายชื่อที่ซองฮุนตั้งให้
เบกู
หุ่นกู
คล้ายๆอ่ะนะ
หุ่นแก
เบกู
พิษ
เฮกอน
พิษ
หุ่นซิกอน
มันไม่ง่ายนะเกือบถูกละ
อัพหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่อัพ
บ้าเกือบเกือบตัวเลขถูกละอัพ
อะฮิฮิอะเฮเฮ
สามเก้า
เรียกอะไร
ยี่สิบเก้า
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ <laughs> อ้าวซองฮุนไม่ตอบฉัน
<laughs> คูแบ็กคูแบ็ก
อะเฮเฮจะมาช่วยคูเบกอะ
ก็แบ็กกูกลับเป็นคูแบ็กไง
อะฮิฮิอะฮะฮะ
คูแบ็ก
แบ็คคูเหรอ
อะฮิฮิอะฮะฮะอะฮิฮิ
น่า
คูแบ็ค
อะฮะ
ว่าไงคูแบ็คแบ็คแบ็ค
คูแบ็ก
ถูกแล้ว
นี้ต้องยืนอย่างนี้นะคูเบกเดี๋ยวจะจัดท่าให้อะฮิอะฮะอะฮิอะฮะอะฮะอะฮิ
จองวอนผู้ฝึกสอนคูแบ็ก
อะฮิฮิเป็นเด็กดีนะอะฮะเป็นเด็กดีนะยืนอย่างนี้นะค่อยๆยืนนะอะฮิจัดท่าให้อะฮิฮิน่ารักจังเลยไม่อยากให้กินน้ำอ่ะ
จะให้คูแบ็กอาบน้ำ ครูแบ็คเข้ารับการนวด ไปซ้อมอีกครั้งแล้วนะครับ
เอามาเร็วทุกคนมา
เริ่ม part สามคนต่อเลยนะคะ
เริ่มจาก part สามคนก่อน
밤이 내리면 날 있었던 내 맘은 널 아는 순간 칙칙 Yeah, I'm good enough. 다른 사람처럼 손끝에 쉽게 녹지. Tell me what you want. 원하면 내 사랑은 아직 얼마든 prove it. 몇 번 아니 더 전부 너도 replay girl. 달콤했던
โอเค ตอนนี้ดีมากค่ะ ให้เป็นแบบนี้ต่อไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เป็นแบบนี้เลยนะคะเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและตา สายตาต้องมาค่ะ สวยค่ะห้าหกเจ็ดแปดเยี่ยมค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกและสายตา นั่นค่ะ เยี่ยม หนึ่งสองสามสี่ไหลมา โอเคสองคนขยับไปหลังนิดนึงค่ะ โอเค พอพวกเราออกมาข้างหน้าเยอะเกินไปเนี่ยโซนอูกับริกิจากตรงนี้เลยก็ได้นะ
เฮ้ยพวกนายคิดเหมือนฉันไหมพวกนาย เฮ้ยเฮ้ยท่านี้มันเป็นท่าที่โหดกับคอผมมากเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด
ท่าเต้นที่ยืดเส้นคอ
หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ใช่เลยเพลงมานะคะ โอเค เปิดเลยค่ะ เพลงหนักๆตั้งแต่ตรงนี้อยู่ในสายเลือดเลยนะคะ
อยู่ๆ
ลองปรับให้เข้ากับเพลงอีกครั้ง
Yeah, baby, no doubt. Yeah. No doubt. 날 태워 증명해 baby no doubt. 밤이 내리면 날 있었던 내 맘은 널 아는 순간 칙칙 Yeah, I'm good enough. 다른 사람처럼 손끝에 쉽게 녹지. Tell me what you want. 원하면 내 사랑은 아직 얼마든 prove it. 몇 번 아니 더 전부 너도 replay girl. 달콤했던 밤을 지나 널 원해 다시 멀어지는 너를 따라 스며들어 crazy. 반복되는 시차 속에 난 깨달아 낮이 됐건 밤이 됐건 의심 없이 I love you. Ain't no doubt 넌 나의
ว้าวท่าเต้นนี่มันยากจริงๆเลยนะครับเนี่ย
อะฮิเออเฮดีครับมันแย่มากจริงๆน่ะเบิร์ดมันแอบเร็วดีนั่นเนี่ยอะฮิเฮเฮนี่อะฮิเฮสตาส
อยู่ๆจองวอนก็เปิดงานเลี้ยงแสนน่ารัก
วาติอาชิโตะอาสตา
โอเคไปกันต่อนะคะ
ไปกันไหม
เจ็ด แปดหนึ่งและสองและสายตาต้องไว นั่นเลยค่ะห้าหกและเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกและสายตา โอ้โห เยี่ยมค่ะ โอเคกว้างๆหน่อยกว้างๆหน่อยอ่า stop หยุดสายตาปึ๊บโอเค โอเค อ่าเยี่ยมค่ะเหมือนที่คิดไว้ สวย โอเค run ยาวๆนะคะ
오 날 태워 증명해 baby no doubt.
No Doubt สองสามสี่โอเคร่วมตูดน้นสวยค่ะ
ว้าวนี่มันเร็วมากจริงๆอะฮะฮิฮิฮ่าฮ่าเดาจังไหนก็บรรลุเดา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 ฮิฮิอะฮ่าฮ่า
ปรับรายละเอียดอีกครั้ง
อะฮิฮิอะฮ่าฮ่าอะฮิฮิเต้นยังไงล่ะจ๊ะโอ้เต้นอย่างนี้ล่ะจ๊ะอะฮิฮิอะฮ่าฮ่าอะฮิฮิอะฮิอะฮ่า
วันนี้ก็ปรบมือให้กับ ENHYPEN ที่ตั้งใจทำงานอย่างดี
สามคนผ่านหกเจ็ดแปดหนึ่ง
เร็วเร็วมากครับ หายใจไม่ทันเร็วมาก มันเป็นเพลงโคตรเร็วเพราะว่ามันมันเร็วมากมากเร็วครับเร็วถ้าเต้นเร็วแบบนี้เนี่ยเรียนอย่างเร็วคุ้นเคยอย่างเร็วแล้วก็เหนื่อยเร็วด้วยเพื่อการเตรียมตัว comeback ไวๆ
การฝึกซ้อมวันนี้จบลงแล้ว
นิ้วโป้งโป้งเดียวโคตรเหนื่อย
อะฮิฮิอะฮิฮิอะฮ่าฮ่าอะฮิฮิอะฮ่าฮิ
วันหนึ่งในเดือนตุลาคมจองวอนปรากฏตัวหลังย้อมผม
ไม่ยอมคิวเลย
อะฮิชิวพรุ่งนี้ว้าวตอนนี้เป็นบูติโก้รถจริงจัง
ไม่ใช่บุกิโกโรสตั้งหากแต่ผมมันเป็นแบบนี้เหรอ
นายไม่รู้เหรอบุกโรจริงจังน่ะฮิฮิฉันจะดูให้เองมันตลกสุดๆเลยอ่ะบุกโรจริงจังฮิฮิฮิ
ก่อนเจ้านายเด็กน้อยก็ยังมีชินจังอยู่
เนี่ย ฮิฮิ
ตอนที่ทำผมสีทองก็ได้ยินมาอยู่อะ
ผม บุกิโก้โรได้นะ
วันนี้ก่อนซ้อมจริงก็ยืดหยุ่นร่างกายกันก่อน
나 계속 불안해. Body 안에도 내 미치겠어 miss you. 눈부신 내 아주 내겐 영원 같은 waiting.
ยืดหยุ่นร่างกายไปด้วยนิกิก็แกล้งไปด้วย
Daydream. 널 원하면 원할수록 I feel so lonely. 시작되는 망상들은 끝까지 날 push me. 지옥 같은 시간에 난 깨달아. 낮 됐건 밤이 됐건 의심 없이 I love you.
วิธีการยืดหยุ่นร่างกายของเจ
넌 나의 love, no worries. 난 괜찮아.
ก่อนฝึกซ้อมเริ่มการมอนิเตอร์คลิปการฝึกครั้งก่อน
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลื่นไหลอย่างนี้นะคะโอเค รู้สึก smooth ขึ้นโอเคหยุดค่ะ stop member พวกเราทำแค่ท่าเต้นฝั่งขวาให้แรงกว่านิดนึงจะดีค่ะเอาให้แรงๆหน่อย อ่าเข้าใจไหมโอเคแค่ตรงนี้ step แขนหรือขาเนี่ยให้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอย่างนี้นะคะปุ๊บดึงมันขึ้นมาโอเค โอเคพอหมุนตรงกลางปุ๊บก็พยักหน้าสองครั้งแบบนี้ค่ะโอเคทำแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะอย่าลืมนะคะฉันไม่เป็นไรพยักหน้าแค่สองครั้งฉันไม่เป็นไรให้ท่องท่อนนี้ไว้นะคะพยักหน้าสองครั้งฉันไม่เป็นไรต้องให้ได้แบบนี้ก่อนถึงจะข้ามไปข้างหลังโอเคอีกครั้งนะนิกิเข้ามาค่ะเข้ามาเข้ามาไม่เป็นไรนิกิมาเข้ามาเลยนิกิไม่เป็นไรอย่าโมโหสิอืมนิกินี่ก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด่งเด่งเน่งเน่ง
คำร้องเมโลดี้จังหวะอะไรให้มันสมบูรณ์แบบก็พอฉันไม่เป็นไรนะท่อนนี้มันไม่ใช่แค่เนื้อเพลงนะมันเป็นเนื้อเพลงอะไรวะเนื้อเพลงเป็นเนื้อพี่ <laughs> วันนี้เป็นวันเกิดพี่ฮีซึงนี่
วันฝึกซ้อมที่ตรงกับวันเกิดพี่ฮีซึง
อ้าวเวลาพัก
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday พี่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday พี่ฮีซึงสุขสันต์วันเกิดครับพี่ฮี
ฮี ซึง
ขอบคุณมากๆนะครับมีความสุขที่สุดเลย
โอเคซ้อมต่อค่ะเจ็ดแปดโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองและสามสี่ห้าและหกหกและเจ็ดและแปดอ้าวหนึ่งสองสามสี่มือ and พันโอเค มันเลยค่ะเยี่ยมเลยกระดกแขนขึ้นไปซ้ายนะคะเน้นทางซ้ายเป็นหลักลงตูดโอโนเด
รายละเอียดที่เข้ากันได้ดีอีกขั้น
โอโนเด ปั๊มปั๊มปั๊มโนเด โนโนเด
มอนิเตอร์
แต่ว่า member ตรงนี้นะคะถ้าเราไปแบบเบาๆเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าแสดงท่าทางหรือสีหน้าจริงจังเนี่ยมันจะเหมาะกว่าต้องทำไหมนะโอเคถ้าเราจะมา action เบาๆเนี่ยผมไม่ได้
เจเหมือนกันนะครับเนี่ย
ฉันทำอะไรอยู่เนี่ยดูพี่เจสิดูเจสิ
พี่เจได้แต่เด็กก็ไม่รู้พี่เจพี่เจแค่พี่เจเอพี่เจนี่นะ
การขับพี่เจไม่ไหวแล้วอะ
การฝึกซ้อมดำเนินไปเรื่อยๆ
โนเด้าเลสวะ
ใช่ค่ะโนเด้าค่ะ
โอ้ยเจ็บ
ซอนอูเหนื่อย
โอ้ย <laughs> หักหลัง
อ่ะพี่เจจะเยอะไปไหนอ่ะพี่เจอ่ะ
ใช่ค่ะสไลด์แบบมันสไลด์เยอะเกินไปค่ะ
อ้าวไม่ใช่พี่เจแต่เป็นพี่ซองฮุนนี่นะอะฮิ
อ้าวเจกับซองฮุนก็ไปเยอะนะตรงนี้ว่างเกินว่างว่าง
โทษครับสเต็ปมันเบล
ตอนพักค้นพบขนมปังโปเกมอน
ฉันเจอขนมปังโปเกมอนด้วย
ว้าวน่าอร่อยอยู่นะครับเนี่ย
อร่อยสิ
และผมจะกินมันได้ไหมครับเนี่ย
กินได้กินได้ไม่อร่อยจะซื้อมาทำไมเล่า
กินได้จริงๆเหรอครับอ้าวฮีซึงฉันให้
ให้สติกเกอร์กับฮีซึง
โอ้เดี๋ยวผมจะทายว่ามันคืออะไรครับ
เออ
อ่ะฟ้าฟ้าฟ้าอร่อยอ่ะโดเดอร์โทส
โอ้อร่อยมากตอนฉันเป็นเด็กฝึกฉันก็ชอบกินอันนี้แหละอ้อม
อะไรอ่ะคือ
โอ้ผมรู้นะครับ
มันคืออะไรเหรอซองฮุน
กาดี้
อ่ะฮิฮิอ่ะฮะฮะกาดี้
กาดี้เหรอ
ใช่ลูกหมาไหมฮะ
เออถูกต้อง
เ
ยี่ยมเลยมันคือลูกหมาไฟอะนะเหมือนนายมาก
ลูกหมาไฟเหรอครับ
นี่ไงเจ๊กมันคือลูกหมาไฟ
เหมือนจริงเหรอครับ
เจคเหมือนลูกหมาไฟที่แสนน่ารัก
ตอนฉันไลฟ์สดก็บอกว่าเจ้านี่เหมือนเจ๊ก
น่ารักจังเลยอะครับ
เออถ้างั้นตรงนี้เดี๋ยวนะตรงนี้
มันเป็นน้องหมาที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงอะ
เอ่อถ้าวิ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 วัฒนาการมันจะชื่ออะไรเหรอฮะ
เอออันนี้ไม่รู้อะครับ ไม่รู้ครับกินอยู่ครับโอ้ฟังดูดีนะลูกหมาไหม
อากาดี
ฮีซึงติดสติกเกอร์ลูกหมาที่เหมือนเจคในโทรศัพท์
ชื่อกาดีกาดีอะฮิ
เข้าสู่การฝึกซ้อมอีกครั้ง
เวฟตะตะ
เวฟตักตัก
ใช่เวฟตะตะตะ
ตับตับตับต้องเป็น ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า โอเคหนึ่งจุดห้านะโอเคมาหนึ่งจุดห้า
ไม่รู้ทำไมพี่ฮีซึงถึงดูร้อนแรงขนาดนี้
ดีค่ะดีเด็กๆพวกเรา ห้าหกเจ็ดแปดเริ่มมานะหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปดโอเคหยุดค่ะ stop ดีค่ะ member มาทันทีเลยโอเค
จองวอนลูบหัวพี่ฮีซึง
จองวอนของเขา
เน้นทางซ้ายมือเป็นหลักนะคะ
อะฮิแขนหมุนเออหมุนแขน
กำลังหารือเกี่ยวกับการปรับทิศทางการหมุน
หมุนไปทางซ้ายเหรอครับอ้าวหมุนไปทางขวาเหรอครับอ้าวหมุนไปทางไหนกันแน่ครับไม่รู้จริงๆครับใครก็ได้ช่วยตอบดิฉันทีแต่ตอนนี้ไม่รู้เต้นตามพี่ฮีซึงไปก่อนครับ
อะไรเจ๊ครับเต้นตามอะไร
ขอโทษครับ
นายก็เต้นไปสิ เฮ้ยอ่ะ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 เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย ยะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะยะ แปลงร่าง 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 เฮ้ย
อะเฮ้ยพอได้ไหมฮะแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
อะฮิ
ใช่ปะ
โอเคพร้อมนะไปนะหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามสี่และห้าหกเจ็ดและแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกและเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกและเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสล็อตแปดแปดแปดไม่ใช่แล้ว
달콤했던 밤을 지나 널 보내 다시 멀어지는 너를 따라 스며들어 crazy 반복되는 시차 속에 난 깨달아
ก้มหน้าล งก้มหน้าลงไม่ใช่เลย
의심 없이
เออใช่ลืมไป ท่ายืดคอ หยุดก่อนค่ะ
ว้าวนี่มันแรงมากเลยนะครับเนี่ย
โนเด้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจังใดก็บรรลุล้วงตูดล้วงตูดล้วงตูดโนเด้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตึงตึงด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 ึงหนึ่งสองและสามสี่และห้าหกเจ็ดแปดโอเค โอเคดีค่ะเยี่ยมตอนนี้ทุกคนดึงมือขึ้นเนี่ยดึงให้เร็วกว่านี้นิดนึงค่ะโอเคไหมดึงให้เร็วไม่ใช่แบบ
ท่าเต้นที่ค่อยๆสมบูรณ์แบบ
baby no เด้านะคะโอเคเราต้องคำว่า no เลยต้องให้มันขึ้นมาให้ทันคำว่า no นะคะ no no เด้า no เด้าจังใดก็บรรลุนั่นแหละค่ะสวยค่ะรวมตูดไปรวมรวมไปนั่นแหละค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ จิกจีด้วยนะคะ no เด้า no เด้าเด้าเด้าเอ้ยเด้า
สุดท้ายก็ถ่ายรวม
เอาละทุกคนนี่จะเป็นการซ้อมจริงแล้วนะ
ซ้อมครั้งสุดท้ายนะคะ
I know the 넌 나의 love No worries 난 괜찮아 널 원해 괴롭지만 또 날 세워 증명해 baby no doubt No exit yeah No doubt 또 날 세워 증명해 baby no doubt.
การฝึกซ้อมวันนี้จบลงแล้ว
โอ้โห ยุ่งมากๆเลยล่ะครับ
ตรงนี้เหมือนจะซ่อนข้างหน้าเยอะเกินไปนะฮะ เออฮ่าฮิฮิทุกคนทำดีมากเลยฮะ
ใช่
Fighting
เตรียมถ่าย เอ็ม วี พรุ่งนี้กันเลย
บ๊ายบายพรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี
Believe ENHYPEN Episode ภูมิใจเสนอ การฝึกซ้อมเต้นเพลง No Doubt ของ ENHYPEN ให้เสียงภาษาไทยโดย เจ